สวัสดีครับทุกท่านครับ บีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกเรื่องเล่าสุดคลาสสิกจาก อังกฤษครับ มาดูกัน เริ่มต้นที่ คนแรกครับก็คืออาชิบาลเคียร์ไลท์นะครับนี่คือสถาปนิกครับผู้ ออกแบบแล้วก็แก้ไขแบบให้กับสโมสร liverpool ในเรื่องของสนามแอนฟิลด์นะครับ แล้วก็สนามแอนฟิลด์อยู่ตรงนี้ นี่ ใช่ไหม เมื่อสักครู่นี้ประตูแชงคลี่ครับ มีสี่ท่านที่ให้ดูกันตรงหมู่บ้านถาวร นี่ครับตรง Anfield Forever นะครับดูกันไปเรื่อยๆแล้วก็มาเจอกับทอมวัตสันครับ ทอมวัตสันนี่เป็นผู้จัดการทีมคนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับ ที่คุมทีมแล้วได้แชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุดครับฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง เก้าหนึ่ง ท่านผู้ชม และนี่คือผู้จัดการทีมที่คุมทัพหงแดงยาวนานที่สุดนะครับยาวนานมากถึง สิบเก้า ปีด้วยกันครับท่านนี้ เจ็ดร้อยสี่สิบสอง เกมกับ liverpool ฟุตบอลคลับ ไปกันต่อครับไปกันต่อใครเอ่ย โอ้ วิลเลียม เอ็ดเวิร์ด บัคเคลย์ครับคนนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับเป็นหนึ่งในทีมผู้บริหารซึ่งอยู่กับทีมหลังจากวันที่ตัวของจอห์นโฮลดิ้งเนี่ยแพ้การเลือกตั้งนะครับให้กับจอร์จมานะครับแล้วก็อยู่กับทีมเป็นทั้งเลขาของทีมแล้วก็ผู้จัดการทีมคนแรกคู่กันนะครับคู่กันกับป๋าขุมทองแมคเคนนาของเรานี่แหละครับเนี่ยและอยู่ข้างหน้านี้แล้วครับ Honest John นะครับจอห์นแมคเคนนาครับ นี่คืออีกหนึ่งบุคคลสำคัญของสโมสรนะครับแล้วก็ คุมทีมด้วยนะครับจอห์นแมคเคนนาเนี่ยไม่ธรรมดาครับเป็นเพื่อนสนิทของจอห์นโฮลดิ้งนั่นเองนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ ในโครงการ Anfield Forever ซึ่งอยู่ฝั่ง Anfield Road นะครับ นี่แหละครับแล้วก็จะเป็นชื่อของแฟนฟุตบอลครับที่ ลงทะเบียนแล้วก็สนับสนุนสโมสร ในโครงการนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นนก Liver Bird ก็จะมีชื่อของแต่ละคนเนี่ยติดอยู่อย่างครบถ้วนแบบนี้นะครับอยู่กันแบบนี้ จะอยู่กันไปถาวรกับสโมสร liverpool ฟุตบอลคลับนะครับ รวมไปถึงชื่อนี้ด้วยก็จะอยู่กับเขาไปด้วยครับ บีแหลมสิงห์ ผลมาก Family You will never walk alone Thailand ยอดเยี่ยมมากเลย <laughs> โอ้ยอะไรหล่นลงมาเนี่ย